เร็วมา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 ขอจุ๊บที เร็วมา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 จุ๊บ ที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้าหมาเจ้าหมาเจ้าหมาที่ให้ชื่อว่าเจ้าโต รักหมาชื่อเจ้าโต ฉันรักเจ้าโต ที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้านกเจ้านกเจ้านกที่ให้ชื่อว่ากระจิบ ฉันรักเจ้ากระจิบมากเลย เรามีความสุขได้เล่นทุกๆวัน ด้วยรักที่ฉันให้แก่สัตว์เลี้ยงจริงๆ เรามีความสุขได้เล่นทุกๆสิ่ง ด้วยรักที่ให้ใจจริงผูกพันสัตว์เลี้ยง ที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้าเมียวเจ้าเมียวเจ้าเมียวที่ให้ชื่อว่าเจ้าเงา รักเมียวชื่อเจ้าเงา ฉันรักเจ้าเงา ที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้าหูยาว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 และนั่นชื่อของกระต่าย ฉันรักเจ้ากระต่ายหูยาว เรามีความสุขได้เล่นทุกๆวัน ด้วยรักที่ฉันให้แก่สัตว์เลี้ยงจริงๆ เรามีความสุขได้เล่นทุกๆสิ่ง ด้วยรักที่ให้ใจจริงผูกพันสัตว์เลี้ยง เร็วมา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 ขอจุ๊บที เร็วมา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 จุ๊บ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูฝันอีกแล้วนะคะ ครูฝันแต่งตัวเป็นตัวอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้ครูฝันแต่งตัวเป็นวัวนั่นเอง แต่เอ๊ะ ครูฝันแต่งตัวเป็นวัวมาทำไมกันนะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยสัตว์น่ารัก และในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เรื่องรูปร่างลักษณะ และประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงหมายถึง สัตว์ที่คนให้การดูแลเลี้ยงดู คอยจัดหาอาหาร และทำความสะอาดที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ รวมทั้งการป้องกันดูแลรักษาโรคให้กับสัตว์ด้วยนะคะ เพื่อให้สัตว์นั้นเกิดการเจริญเติบโตที่แข็งแรงและสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้รูปร่างลักษณะของสุนัขกันก่อนนะคะ สุนัขนะคะเป็นสัตว์สี่ขา มีหลากหลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์จะตัวใหญ่มาก และบางสายพันธุ์จะตัวเล็ก เล็กยิ่งกว่าแมวอีกนะคะ ส่วนลักษณะของหู ขน หรือว่าหาง ก็จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละสายพันธุ์ค่ะแมว แมวจะมีสี่ขา ตัวเล็กกว่าสุนัข มีหางยาว ดวงตาจะกลมโต มีหลากหลายสายพันธุ์ และแมวก็จะมีขนด้วยนะคะ บางพันธุ์ขนจะยาว และบางพันธุ์ก็จะไม่มีขนเลยค่ะปลา ปลาจะมีรูปร่างยาวเรียว ลำตัวค่อนข้างแบน มีครีบและหาง มีดวงตากลม บริเวณลำตัวจะมีเกล็ดด้วยนะคะ ต่อมา นกนะคะ นกจะมีขาสองขา มีปีกสองปีก มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ ปากจะมีลักษณะยาวแหลม เพื่อที่จะสะดวกในการหาอาหารกินค่ะไก่นะคะ จะมีขาสองขา มีปีกสองปีก ปากของไก่จะมีลักษณะแหลมเล็ก และด้านบนหัวของไก่นะคะ จะมีหงอน ต่อมาคือเป็ด เป็ดจะมีขาสองขา มีปีกสองปีกเหมือนกับไก่เลยนะคะ แต่ขาของเป็ดจะใหญ่กว่าไก่ และปากของเป็ดจะมีลักษณะที่แหลม แบน แล้วก็ยาวกว่าไก่ค่ะวัว วัวนะคะ จะมีสี่ขา มีเขาด้วยนะคะ สีของวัวจะมีสีดำ สีขาว สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อน ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของวัวนะคะ หมู หมูนะคะจะมีลำตัวกลมๆ ตัวอ้วนๆ มีขาสี่ขา มีสีชมพูอ่อน ลักษณะเด่นของหมูนะคะ จะมีจมูกสองรูกลมๆนะคะ อยู่ข้างหน้าเลย และมีใบหูที่ตั้งตรงค่ะ ต่อมาคือม้านะคะ ม้าจะมีขาสี่ขา ขาของม้าจะยาวๆ และจะมีขนอยู่ตรงหัวยาวลงมาถึงคอ และมีที่หางด้วย เท้าของม้าจะมีลักษณะเป็นกลีบ และจะมีฟันที่ใหญ่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะก็คือแกะ แกะจะมีขาสี่ขา เท้าของแกะจะเป็นกลีบ มีขนฟูๆเต็มตัวไปหมดเลย แกะจะมีสีขาว สีดำ และสีเทานะคะ แต่ส่วนมากแล้วนะคะ แกะจะเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดเลยค่ะ อย่างที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปนะคะ สัตว์เลี้ยงนั้นมีหลากหลายชนิด ส่วนประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยง หนึ่ง เลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อน สอง เลี้ยงไว้เพื่อใช้งาน และ สาม เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้ประโยชน์ของสัตว์แต่ละชนิดพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน หรือเลี้ยงไว้ดูเล่น เรานะคะจะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ไว้เพื่อความเพลิดเพลิน ผ่อนคลาย และเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงานะคะ เช่น ปลา สุนัข แมว แล้วก็นกค่ะ สองค่ะ เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น สุนัข คนส่วนใหญ่นะคะ มักจะเลี้ยงสุนัขไว้เพื่อเฝ้าบ้าน ม้า คนในสมัยก่อนนะคะ มักจะใช้ม้าเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และช้างค่ะ คนในสมัยก่อนจะใช้ช้างในการลากซุง ก็คือต้นไม้ต้นใหญ่ๆนั่นเอง สามค่ะ เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เป็ดนะคะ เราสามารถนำเนื้อเป็ดและไข่เป็ดมารับประทานได้ ไก่ เราสามารถนำเนื้อไก่และไข่ไก่มารับประทานได้เช่นเดียวกัน ต่อไปคือหมูนะคะ เราเลี้ยงหมูไว้เพื่อนำเนื้อหมูมาประกอบอาหารและรับประทาน วัวค่ะ เราจะได้นมจากวัวและเนื้อของวัวเราก็สามารถนำมารับประทานได้เช่นกันนะคะ แกะนะคะ บางคนจะนิยมรับประทานเนื้อแกะค่ะ ส่วนขนของแกะสามารถนำมาทำเป็นผ้าห่มและเสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ ปลา บางคนจะเลี้ยงปลาไว้รับประทาน เช่น ปลานิล ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลาช่อน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ วันนี้ครูฝันสนุกมากเลย ได้เรียนรู้รูปร่างลักษณะของสัตว์ และยังได้รู้ประโยชน์ของสัตว์อีกด้วยนะคะ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย โอ้โห มีประโยชน์มากมายเลย วันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว ครูฝันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ